สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การสื่อสารในยุคนี้ยิ่งคุยกันง่ายก็ยิ่งขายคล่อง ซึ่งการสื่อสารหลักในการค้าขายโดยที่หลายคนไม่มีหน้าร้านเนี่ย มักจะใช้การแชทส่งรูปกันไปส่งรูปกันมาปิดการขายง่ายเลยทีเดียวค่ะ
จะเปิดหน้าร้านใน Instagram หรือ Facebook ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็มาจบการขายที่ Line แน่นอนว่าใช้บัญชี Line ส่วนตัวกับ Line ขายของซีว่าคนขายคงไม่อยากใช้ปนกันให้วุ่นละค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของ Line แอดแยกจากบัญชีส่วนตัวเพื่อการขายโดยเฉพาะ Line แอดตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถคุยแบบตัวต่อตัว เหมือนกับแชท Line ปกติแหละค่ะ คนซื้อก็ยังคงแชทสั่งของผ่าน Line เหมือนเดิม แค่คนขายต้องลงแอปเพิ่มตัวหนึ่ง Line แอดสามารถเพิ่มระบบตอบกลับอัตโนมัติตอบกลับอย่างรวดเร็วในช่วงที่ร้านไม่สะดวกตอบเอง เลือกตั้งได้ทั้งวันเวลา หรือคำตอบที่เราตั้งค่าจาก keyword ที่เดาว่าคนจะถามมาว่าอะไร Line แอดเขามีฟีเจอร์ยิงข้อความให้ได้รับทีละหลายๆคนพร้อมๆกันด้วยเพื่อเสนอโปรโมชั่นอะไรได้ทีเดียว ทั้งรูปที่จะขึ้นใหญ่เต็มจอเพื่อเน้นขาย แถมลิงก์ข้อมูลเพิ่มเติมให้คนซื้อดูได้ ไม่ว่าจะร้านใหญ่ร้านเล็กหรือแบรนด์ต่างๆ ตอนนี้สามารถไปสร้างบัญชีใน Line แอดได้แล้วค่ะ รูปแบบเหมือนกับ Official Account ที่เราเคยติดตามแบรนด์ใหญ่ๆ แต่ว่าอันเนี้ยเราสร้างของเราเองได้เลย คุยง่ายก็ขายได้ไวค่ะ ที่สำคัญของ Line แอดตัวนี้ก็คือโหลดฟรี
ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น ซี ทรี กันค่ะ
กสทช ประกาศห้ามค่ายมือถือส่ง SMS โฆษณากวนใจผู้ใช้ NECTEC เปิดตัว NETPIE แพลตฟอร์มคลาวด์สนับสนุนการสื่อสารอุปกรณ์ Internet of Things Line Pay เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ Mobile Top Up เติมเงินเข้าเบอร์มือถือได้ฟรี
แนะนำไปอีกหนึ่งแอปพลิเคชันทดสอบกันดูนะคะ ลองไปติดตามรีวิวออนไลน์ย้อนหลังกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ